นี่คือวัดที่มีพญานาคมากที่สุดอันดับ 1 ของประเทศไทย คุณฟังไม่ผิดครับ นี่คือวัดที่มีพญานาคจริงๆ แต่ไม่ใช่ตัวเป็นๆ นะครับ <laughs> จะบอกให้ มันคือรูปปั้นพญานาคแบบจำลองนั่นเอง แล้วก็มีพระองค์โตๆ แบบนี้มานอนแบบสบายใจแบบนี้เลย นี่ฝนก็ตก เราก็ไม่หยุดครับ ไปกันต่อ ไม่พอแค่นี้หรอก นี่ข้างหน้าวัดก็จะเป็นแบบนี้ ฝนตกเราก็ไป นี่สวยไหมล่ะ แค่หน้าวัดนะ สวยขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูพญานาคตัวใหญ่เบ้อเริ่มแบบนี้เลย นี่ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ เราจะพาทุกคนเข้าไปข้างใน นี่ถ้ำพญานาค จริงไหม ถ้ำอะ ถ้ำแบบจำลองนั่นแหละ ไม่ใช่ถ้ำจริงๆ พอเข้ามาข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ มีทั้งพญานาคเขียว แดง ส้ม ดำ มีครบทุกอย่างในตระกูลสายพญานาค และมีแสงสว่างจำลองเหมือนกับว่าแสงพญานาคจริงๆ มันไม่ได้เป็นเอฟเฟกต์นะ แต่มันคือแสงไฟนั่นแหละ ลองดูสิ นี่ เดินไปดูรอบๆ ก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะ เจ้าแม่กวนอิมก็จะมาให้พรเรา ถ้าเราขอ <laughs> คุณจะขอหรือเปล่าขึ้นอยู่กับคุณนั่นแหละ แต่สำหรับผม ถ่ายวิดีโอเพลินๆ พาทุกคนไปดูรอบๆ ว่า มีพญานาคกี่ตัว โอ้ ลืมนับ จริงๆ แล้วมันมีมากกว่า 100 ตัวแน่นอน นี่ข้างใน ทั้งขาว ทั้งเขียว ทั้งแดง มีครบทุกอย่าง สำหรับใครที่สายบุญ สายเที่ยว ที่นี่ตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าที่นี่มีทั้งพญานาคและฤาษีนะ นี่พญานาค สีขาว สีดำ และมีพระพุทธเจ้าให้เรากราบไหว้ด้วยนะ นี่ มีพระองค์ที่แสนสง่างาม เราสามารถที่จะมาทำบุญกับพญานาคและพระพุทธเจ้าได้พร้อมๆ กันเลย สายบุญไม่ควรพลาดจริงๆ และที่นี่ก็คือ วัดป่าตวงแก้วโพธิญาณ จังหวัดลำปางนะครับ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้น แค่คุณมีใจคุณก็ไปถึงนั่นแหละ เพราะว่าตรงนี้ทั้งสวย นี่ข้างนอกก็จะสวยประมาณนี้ ไม่น่าเชื่อว่าวัดที่สวยขนาดนี้จะเป็นวัดที่อยู่ในลำปางนะครับ มันไม่ได้ไกลจากคุณหรอก ถ้าคุณอยากไป และไฮไลท์ของวันนี้ก็คือพระพุทธเจ้าที่นอนสง่างามอยู่ท่ามกลางสายฝน นี่นอนอย่างสง่างามสวยงามจริงๆ เอ๊ะ แต่คุ้นๆ นะ สีเขียวแบบนี้ อันนี้วันวัดพระฌานหรือเปล่า ไม่ใช่นะ นี่วัดพระฌานมันจะเป็นพระที่นั่งเนาะ สำหรับวัดพระฌานลำปาง เดี๋ยวมีโอกาสจะพาทุกๆ คนไปแอ่วนะครับ และวิดีโอต่อไปเราก็จะไปกาดตองก้านะครับ สวัสดี